พี่น้องหลังจากเลิกการเลิกงานมาห้าโมงแลง โสรยากับคุณชายก็ได้พากันออกไปข้างนอกเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้คุณชายเพิ่นก็ไปตัดผมเนาะจ้าพี่น้อง โสรยาก็ได้ย่างเลาะตลาดนำเด้อจ้ามื้อนี้ ของที่ได้มาก็สิมีบักเขือแล้วก็ปลาเนาะจ้า อันนี้เป็นปลาไอ้สวายเด้อจ้าพี่น้อง โสรยาก็นึกบ่ออก แล้วก็ไก่เนาะจ้า ข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นเนาะจ้า แล้วก็ลองกอง แล้วก็ของหวานเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะผักเราก็สิมีบักแตง มีบักหุ่ง แล้วก็ได้เนื้อมานำห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณชายเพิ่นสิมาโชว์สเต็ปฝีมือเนาะจ้า เพิ่นสิมาเฮ็ดกับข้าว หลังจากกลับมาฮอดห้องแล้วแล้วคุณชายเพิ่นก็ได้มาหั่นเนื้อ ต้มหน่อไม้ หุงข้าว มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหมดซุอย่างเลยเด้อจ้าพี่น้อง โสรยาก็เป็นเจ้านายคนหนึ่ง <laughs> บ่แม่นเจ้านาย ไอ้เป็นอิหยังน้อ เป็นคุณนาย <laughs> พี่น้องหลังจากนั้นคุณชายก็สิมาตั้งกระทะแล้วก็ผัดพริกแกงลงไปให้มันสุกๆจักหน่อยหอมๆเนาะจ้า จ้ามชิดๆๆพู้นล่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ใส่เนื้อลงไปแล้วก็เอาน้ำลงไปผัดใส่นำจักหน่อย จักบ่รู้จักเป็นหยังจั่งเพิ่นคือจั่งได้เอาน้ำใส่เหยาะไปจักหน่อย โสรยาก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะจ้า นี่แหละหลังจากนั้นเพิ่นคั่วคั่วหมูแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิใส่น้ำไปบักหลายเลยบัดทีนี้ เพิ่นว่าสิต้มเนื้อต้มไอ้คั่วเนื้อให้มันเปื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็สิใส่หน่อไม้ดองลงไปเนาะจ้า หน่อไม้ดองนี่ก็น้าเพิ่นเอามาให้มาจากบ้านเด้อจ้า ก็สิเป็นตอนโคโลเคเลจั่งซี้ล่ะจ้า ถ้าโสรยาเฮ็ดเองก็สิสับเป็นมุ่นๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็สิมาปรุงใส่ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว โสรยาก็บ่รู้เพิ่นใส่หยังแหน่ก็สิพากย์ตามนี่ล่ะจ้า แล้วก็ผงวิเศษหรือว่าผงนัวบ้านเราเนาะจ้า <laughs> หลังจากนั้นเพิ่นก็สิคนคนจักหน่อย คนแล้วเพิ่นก็ซิมเบิ่งมันจืดมันจางเพิ่นก็สิใส่น้ำปลาลงไปเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้บัดทีนี้ <laughs> เฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็ซิมหลายรอบแหน่จักหน่อย หลังจากที่สุกแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้าพี่น้อง ขั้นตอนเพิ่นก็บ่ได้ยุ่งยากคือจั่งโสรยาเฮ็ดดอก ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ไอ้ปิดฝาไว้ตุ๋นไว้อยู่ล่ะ เพิ่นบ่ได้ถ่ายให้โสรยาเบิ่งเนาะจ้า นี่ล่ะกับข้าวมื้อนี้ก็สิเป็นผัดเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม ผักกับเราก็มีบักแตงบักเขือ แล้วก็กับข้าวโรงอาหารกับผัดคะน้าเนาะจ้า ถ้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนี่เพิ่นสิมีไอ้พริกน้ำปลาลอยดองแดงดองแดงจั่งซี้เด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นสิซอยหอม ซอยบักพริก แล้วก็บีบบักนาวเนาะจ้า บีบบักนาวแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาเปลือกบักนาวใส่ไปนำเดะ เพราะว่าเพิ่นมักกลิ่นของบักนาวเนาะจ้า พี่น้องบ่มักกินได้จั่งใดขนาดไอ้ต้มจืด ต้มจืดโสรยาก็เพิ่งเคยกินกับเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นซื้อไอ้หน่วยบักนาวดองมาจากแมคโคร เพิ่นสิเอามาต้มจืดว่าซั้น ต้มจืดจั่งใดจั่งสิใส่หน่วยบักนาวดอง โสรยาเกิดมาก็บ่เคยกินดอกจ้า คนเพิ่นมักกินบักนาวเนาะจ้า กินบักนาวกินบักกูดนี่เพิ่นมักคักขนาดเลยเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้า กับข้าวมื้อนี้ก็ฝีมือคุณชายคือเก่าจ้า ถ้ากับข้าวมื้อใดที่เพิ่นได้ลงมือเฮ็ดเองนี่ คือมื้อนั้นเพิ่นอยากกินเป็นพิเศษเด้อจ้าพี่น้อง นอกจากว่าเมนูใดที่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนั่นล่ะ เพิ่นจั่งสิเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้โสรยาเนาะจ้า เตรียมอุปกรณ์อิหยังว่าติก็สิหั่นหมูหั่นเนื้อหั่นนั่นหั่นนี่ไว้ให้เนาะจ้า ซอยผักซอยนั่นซอยนี่ไว้ให้ ล้างถ้วยล้างชามให้โสรยาแล้วเรียบร้อยนั่นล่ะจ้า โสรยาก็มีมีแต่หน้าที่เฮ็ดให้เพิ่นกิน ถ้ามื้อใดเป็นกับข้าวที่เพิ่นอยากเดะ นี่ล่ะมื้อนี้เป็นกับข้าวที่เหมาะสมกับเพิ่น แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนำ เพิ่นก็เลยลงมือทำเนาะจ้า โสรยาก็เลยได้เป็นคุณนายสักมื้อหนึ่ง <laughs> นี่ล่ะจ้าพี่น้อง หลังจากเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็สิพากันมานั่งกินโซ้ยกันจั่งซี้นี่ล่ะจ้า กินไปกินมาเพิ่นก็จ่มว่าบักเขือไอ้รอบนี้ซื้อมามันคือบ่กรอบคือรอบที่แล้ว โสรยาก็เลยว่าฝนก็ตกใส่อยู่นะ เพิ่นก็เลยหันไปทางนอกเนาะจ้าว่าเอ้า คือจั่งว่าฝนตกคือฝนบ่เห็นตก โสรยาก็เลยบอกว่าคนละความหมาย ฝนตกหมายถึงว่าฝนตกใส่บักเขือ มันก็น่าสิกรอบอยู่ โสกะลา โสรยาก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะจ้า บัดเวลาไอ้เว้าบ่เข้าใจกันก็บ่เข้าใจกันเดะพี่น้อง ก็ต้องมานั่งอธิบายจั่งซี้ล่ะจ้า <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง กับข้าวโรงอาหารก็แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อจ้า ผัดคะน้าใส่หมู ส่วนของคุณชายก็ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ส้มนั่นล่ะจ้า กินกับผักบักเขือบักแตงคือเก่าหั้นล่ะจ้าพี่น้อง กินข้าวเราก็ต้องมีผักกับนำเนาะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บแซ่บกับโสรยาเด้อจ้า